ผักหวานแต่ไม่ใช่ผักหวาน
<laughs> ผักหวานปลอมอันนี้คือคือเนาะ เอา เก้าครับ หาของป่าครับ อ่าแล้วก็มายามกับดัก วันนี้เราจะมาเยี่ยมมาดูกับดัก ครับ ที่ดักไว้เมื่อวานนี้ หาของป่าน้ำครับ หาผักหวานหาเห็ดบดน้ำ เย็นดี จากคนร้อนก็กลายเป็นเย็น เมื่อวานมาใส่ กับดักตุนไว้ครับ นี่เลยสิพากันไปเยี่ยมไปยามเบิ่ง ครับผม หาของป่าคือเก่าแล้วครับหาผักหวาน ผักหวานออกครับทั้งดอกทั้งยอด เมื่อวานนี่ก็มาเมื่อนี้ก็มาครับกิจวัตรประจำวัน มาทุกวันออกทุกวันก็มาทุกวันไม่ออกก็มาครับ <laughs> เจอไหม ไม่มียอดมีแต่ใบ ทางก็สุดยอดเลยครับ พอๆกับดอยสุเทพเลยนี่ <laughs> ไม่ธรรมดา ขนาด มากันทุกมื้อ แต่ยัง เมื่อยคือเก่าครับ เมื่อยหอบคือเก่า มาเมื่อใดก็หอบเมื่อนั้นคือเก่า มาคู่มือ ขึ้นสูงคู่มือก็หอบคือเก่า ครับ เอากระสิเลาะหาผักหวานพุ่มไปน้ำ <laughs> ตอนนี้ขอเวลาหอบก่อน ไม่มียอดมีแต่ใบ โอ้ผักหวานพุ่มลายเนาะ มันมีผักหวานพุ่มลายครับ นี่ก็ผักหวานพุ่ม เออ นี่ เต็มเลย โอ้
แมงกินหมดแล้ว แมงกินหมดแล้ว
สวยๆเลยครับ
อืม อืมแมงกินหมดแล้ว เอาอยู่บ่เนี่ยนี่
เอารถ
เอานี่นี่ยอด
อืม ยอดสวยๆ แกงใส่กระเพชรบดคักปันยัง
มันจะลงนี่เด้อ นี่นี่
มีปะ มีอะไรมาเลย
อ่า
เก็บหอมรอมริบ <laughs> มันอึดเลย
หน้าแรง
นี่ นี่นี่
อืม อืม เดี๋ยว ไปไหน
ปล่อยตุ้นบ่
อืม
อืม
ใส่ใส่
อุ้ยใหม่ๆเลยนี่ เนาะ
อืม
ไม่เยี่ยมเลยนี่ สุดยอดขวยตุ้นเลย ตอนนี้ทำการขุดอยู่ เพื่อสิ ใส่อุปกรณ์เข้าไป อ่ะเจออีกรังแล้ว เจออีกขุยเจออีกรัง ใส่อยู่นะ
มันมือมันเลยเนาะ มันเลยแบบนี้
เนี่ย ตอนนี้ เราก็ มุ่งหน้าไปสู่ จุดหมายครับ นั่นก็คือ พยายามกับดักก่อน หลังจากที่ เอาหาผักหวานแล้วก็ใส่กับดักตุนไว้เรียบร้อยแล้วไป ไปดูกัน ไปลุ้นกันว่ามันจะเป็นจังใด ฮะ มันมาใกล้เลยวะ ยังเหมือนเดิม หนึ่ง สอง แล้วก็นู่นสาม ยังคือเก่าครับ สี่ สี่คือเขาใส่กระลับ แต่ก็ มา หาผักหวานหาเห็ดบดนั่นแหละครับ แต่ว่าก็เลย ถือโอกาส ใส่กับใส่กวงไปน้ำ ลักษณะนี้ยังไม่รู้เนาะบ่ลั่น ลั่นบ่ อู้มานบ่
โอ้
นี่ เจ็ดบาท โอ้ มัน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  ผักบ่บัด เอาออกนี่ อุ้ยครับครับ มันมันนำทันแล้ว หนึ่งตัว โอเคครับไป ขี้ควงบ่
อืมขี้ขว้าง
เอาขี้ ขี้สูตรคือเป็นอันนี้วะ
มันก็ขี้ขว้างแต่ขี้ที่คล้ายๆขี้สูด แต่ไม่ใช่ขี้สูด
เออบ่แม่นขี้สูตรได้เนาะ ขี้ควง อ่าเต็มโกนเลยนี่
แต่คล้ายๆกับขี้สูดนั่นละ
ตระกูลเดียวกันเลยเนาะ
เออตระกูลเดียวกันแต่ว่า
ตอดบ่
บอ
ภาคกลางเอิ้นหยังขี้สูตรน่ะ <laughs> มันบ่แม่นดอก <laughs> ภาคกลางนี่ค่อยเข้าใจว่าจักเขาเอิ้นตัวหยังบ่นี่เออแต่อันนี้ก็ขี้ควงฮะมีแต่ขี้กับขี้ครับ มันก็ตระกูลเดียวกันแต่แม่มันสีสีแดงเนาะขี้สู้สีดำแม่นบ่ ครับขี้ยังไงยากดอกครับมันอยู่ต้นไม้อย่างนี้ก็ได้รสชาติหวานเหมือนกันนะครับตระกูลเดียวกันไปเอาอยู่ตามสบายกกไม้ใหญ่กกนี้เพิ่นจองแล้ว โอเคครับผม สุดยอดครับในเรื่องของบรรยากาศสวยสดงดงามครับ เย็นสบายเลยครับอยู่ข้างบนนี่ ถือว่าสูงสุดขึ้นมาเมื่อนี้ ก็ได้พอสมควร ก็ถือว่าโอเคครับ ไปหลังจากเขา มายาม ตัวเก่าที่ใส่ไว้แล้วก็ มาหาผักหวาน มาหาเห็ดบด แล้วก็ยามกับดักที่ใส่ไว้เขาก็ใส่เพิ่มเติมไปอีก แล้วก็ได้เวลากลับครับผม ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับแล้วเพราะว่าใส่เพิ่มเติมไปแล้ว ตามที่ลังนี่แหละครับ กับ มือใหม่ ครับมาหาอยู่หากินไม่ครับแวะมาเบิ้งอีกครับ ก็แวะมาเบิ้งเรื่อยๆครับใส่ไปเพิ่มเติมไปเรื่อยครับ อันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับไปกินแกงเห็ดบดแกงผักหวานดีกว่า โอเคครับผม